สำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วเจออาการแบบนี้อยู่นะ อ่าเช็ค Hybrid System I M A Check IMA System นะครับ แล้วก็หน้าจอนี่ตรงนี้นะ ไฟ M A ไฟ I M A ไฟรูปแบตเตอรี่ ไฟเครื่องยนต์นะครับ โชว์นะครับ แต่รถสตาร์ทติดนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าหลังจากที่เราใช้เครื่องมือวิเคราะห์อ่านชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ มีรถ Honda Civic Hybrid นะครับโฉม เอฟ ดี นะครับ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับลูกค้าก่อนหน้านะครับ ก็คืออาการไฟอ่า I M A Check Hybrid System Show นะครับนะครับ วันนี้หลังจากที่ลูกค้าได้ทำการซ่อมก่อนหน้าก็คืออีกคันหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็slide on กลับไปแล้วนะครับอ่าแล้วก็เขาสไลด์มาให้อีกคันหนึ่งครับ จากจังหวัดอุดร มาดูกันครับว่าคันนี้อาการเป็นเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คอมพิวเตอร์อ่านดูนะครับสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้แล้วเจออาการแบบนี้อยู่นะ อ่าเช็ค Hybrid System I M A Check IMA System นะครับ แล้วก็หน้าจอนี่ตรงนี้นะ ไฟ M A ไฟ I M A ไฟรูปแบตเตอรี่ ไฟเครื่องยนต์นะครับ โชว์นะครับ แต่รถสตาร์ทติดนะ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูนะครับว่าหลังจากที่เราใช้เครื่องมือวิเคราะห์อ่านนะครับมันฟ้องอะไรครับอ่ะเดี๋ยวไปดูครับ หลังจากตรวจเช็คนะครับ เราใช้เครื่องวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เข้ามาตรวจเช็คดูนะครับ อ่ารหัสปัญหาที่ขึ้นนะครับอ่าให้กล้องแพนเข้ามาดูนะครับ ในส่วนของ Electronic Power Train นะครับ มันจะอยู่ใน สาม หัวข้อย่อยออกมานะครับ P ศูนย์ B สาม แล้วก็ B นะครับ แบตเตอรี่ Voltage Sensor นะ Internal ก็คืออันเนี้ยเกี่ยวกับตัวแบตเตอรี่นะ ก็คือ สาม รหัสนะครับ P หนึ่งสี่สี่หก นะครับ แล้วก็ P ศูนย์ B สาม B รหัสเนี้ยถ้ารถลูกค้านะครับ ไปเช็คนะครับ แล้วถ้าเจอเกี่ยวกับตัว P ศูนย์ สาม B เนี่ยนะครับ แบตเตอรี่เสียแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นรหัสหลักนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ย รหัสที่มันติดมาก็เป็นรหัสย่อยลงมานะครับไอ้ตรงนี้ก็หลังจากทำแก้ในส่วนแรกก่อนนะครับ ในเรื่องแบตก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาเคลียร์ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็ก็จะมีแค่เรื่องแบตนะครับ ในส่วนบางคันเนี่ย ในรายละเอียดของตัว fault และปัญหาพวกนี้เราก็ต้องว่ากันไปทีละหัวข้อนะครับ เพราะว่าบางทีอาการอาจจะคล้ายๆกันนะครับ เรื่องไฟโชว์นะครับ แต่อาจจะไม่ใช่เสียที่ตัวแบตเตอรี่ก็เป็นได้นะครับ ในส่วนบางคันเนี่ยอาจจะเป็นที่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ย จะพา มาชมนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยที่ติดตั้งอ่ะอยู่ตรงไหนนะครับ จาก หลังจากการตรวจเช็คนะครับ ก็ จะพามาชมนะครับแบตเตอรี่ไฮบริดของ Honda Civic Hybrid เอฟ บี นะครับอยู่ตรงไหนนะ ก็แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ อ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เห็นนะครับจะเป็นตรงนี้นะอ่าในส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเราทำการ ซ่อมนะครับแบตเตอรี่แล้วก็จะเปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูนะว่าหลังจากซ่อมแก้ไขแล้วไฟหายไหมอ่ะ อ่ะครับก็ตอนนี้ก็รับกำลังช่างกำลังแกะตัวแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ แล้วเดี๋ยวยกออกนะครับ สำหรับใครที่ จะ อยู่ต่างจังหวัดแล้วครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่เสียก็สามารถถอดมาถอดออกมาก็ได้นะครับ แล้วส่งแต่แบตมาก็ได้นะครับ อ่ะอันนี้คือแบตรุ่นนี้จะแกะง่ายมากนะครับ มันจะไม่เหมือนของ TOYOTA นะ คือสามารถถอดสวิตช์แล้วก็ดึงปลั๊กออกมาได้นะครับ อ่ะถอดออกมาแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราจะมีแบตที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะที่เห็นอยู่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ลูกที่ถอดออกจากรถนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกที่จะติดตั้งขึ้นใหม่ครับ ก็นะครับ ตอนนี้คือเราได้ทำการถอดออกมาแล้วนะ ก็คือแบตลูกค้าของเดิมนะครับ จะเป็นตัวนี้นะ เราได้ทำการถอดแล้วก็ทำการบิ้วรอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาดูนะครับแบตเตอรี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะ จะเป็นเซลล์อ่า ที่ที่ติดกับแบตเตอรี่นะครับ ช่องละสิบเซลล์นะ อันนี้จะมีสี่สิบเซลล์นะครับ แบตเตอรี่ของตัว Honda เนี่ยจะไม่เหมือนของ Toyota นะ ของ Toyota เนี่ยจะใช้เป็น อ่านิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ แต่ว่า อ่าของ Honda เนี่ยจะใช้เป็นลิเธียมไอออนนะ ก็คือข้อดีก็คือ มันมีน้ำหนักเบานะครับ ก็คือสามารถยกได้เลยของ Toyota นี่สองคนสามประมาณสองคนอ่ะ อันนี้ถือว่าเบามากนะ ก็เดี๋ยวช่างติดตั้งได้เลยครับ ตอนนี้ก็คือ อ่าลูกที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการ ติดโฟมฉนวนนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ การช็อตนะ ก็คือเขาทำมานะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ของ Honda จะไม่ติดอยู่พนักพิง เบาะนั่งแถวที่สองนะอ่ะนะครับเดี๋ยวยกสามารถยกแบบนี้ไปได้เลยนะครับ จะมีตัวหิ้วด้วย อ่า ครับเดี๋ยวพาไปชม แล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ แล้วก็จะเคลียร์รหัสปัญหาให้ดูเลยนะครับ ว่า ติดตั้งแล้วนะครับว่าปัญหา ที่เจอไฟที่โชว์อยู่หายไหมนะ ก็ วิธีการนะครับ จับให้ตรงล็อกนะครับ ก็ ต้องช่าง ที่เราทำก็จะมีความชำนาญนะครับ ก็จะ เหมือนจะทำได้ได้ง่ายนะครับ ที่ดูนะครับ แล้วก็เร็วแต่ถ้าคนไม่เคยทำก็อาจจะยากนะครับ ก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ อ่ะพี่เสร็จแล้ว อ่าก็มาดูจุดนี้นะครับ จุดที่เป็นสายไฟสีส้มหรือใช้ไฟแรงสูงนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ช่างกำลังจะเสียบนะครับ ก็ลูกค้า ถ้าไม่ชำนาญก็แนะนำให้ช่างนะครับ ที่มีประสบการณ์ทำนะครับ ตัวในจุดนี้นะครับ ว่ามันอาจจะเกิดเรื่องไฟ ช็อตได้นะครับ ต้องสำคัญนิดนึงนะครับ จุดตัวนี้นะ ไฟสองเส้นนี้นะครับ เนี่ยสีแดงกับสีดำตัวนี้นะ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ถ้าโดนมาก็มีสะดุ้งครับ มีหงาย นะครับ ถ้ามันเกิดการลัดวงจร นะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ ในส่วนนี้นะ ผมจะพามาดูในส่วนของคัตเอาท์หรือว่า สวิตช์บริการนะครับ เวลาเราจะ service รถไฮบริดเนี่ย มันมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งนะ ก็คือตัวสวิตช์ตัวนี้นะ ว่าจะต้องทำการปิดก่อนทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่ปิดเนี่ย ไฟอาจจะช็อตได้เลยจับเนี่ยดูดทันทีนะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ แผ่นกล้องมาใกล้ๆนะครับอ่าตอนนี้อยู่ในตำแหน่งเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปิดให้ดูนะครับว่ากดยังไงครับ เดี๋ยวช่างลองเปิดลองปิดให้ดูหน่อย
ต้องปิดก่อน
อ่าครับสลับคันโยกมาอย่างนี้ครับ คือปิดนะครับ สามารถ service ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ได้ เดี๋ยวเราจะลองทำการ อ่า เปิดกลับไปใหม่นะครับ อ่า โยกทางไหนครับ ต้องกดปุ่มก่อนนะ ปุ่มสีแดงปุ๊บ แล้วค่อยดันสวิตช์กลับนะครับ ในส่วนรถ Honda นะครับ ก่อนจะ service ในระบบไฮบริดนะครับ หรือจุดที่เป็นสายไฟสีส้มหรือไฟแรงสูงนะ ก็คือต้องมาปิดสวิตช์ตัวนี้ก่อนทุกครั้งนะครับ ป้องกันกระแสไฟนะครับ ที่มันจะลัดวงจรหรือว่ามันรั่วไหลอยู่นะตอนนี้นะ เพราะว่า ในสถานะปกติเนี่ย ถ้าเราไม่ปิดเนี่ย ไฟแรงสูงมันจ่ายออกจากแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อยู่ในตัวรถนะ มันทำงานอยู่นะครับ ถึงแม้เราจะไม่สตาร์ทรถก็ตามนะครับ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ หลังจากทำการติดตั้งแบตเตอรี่ ตัวที่เราซ่อมไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรถ Honda Civic Hybrid นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม เหมือนเดิมนะ ก็ทำการ ก่อนจะสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราจะ service แล้วนะครับ หรือว่าทำการติดตั้งแบตเข้าไป สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องทำการเคลียร์ fault หรือรหัสปัญหาก่อนนะครับ ตอนนี้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยได้ทำการสแกนนะครับ คืออ่านข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ มา เคลียร์แล้วก็ reset นะครับ แล้วก็จะลองมาสตาร์ทรถดูนะครับ แล้วก็ อ่าถ้ามันมีปัญหาหรือไฟโชว์อยู่นะครับ ก็ถ้าก็แสดงว่ารถเนี่ยยังบกพร่องอยู่นะครับ แต่ถ้าที่รถมันไม่มีไฟเตือนโชว์ ตัวเครื่องวิเคราะห์เนี่ยก็จะไม่มี fault หรือโค้ดรหัสปัญหาอะไรติดแล้ว ก็เป็นการ run เสร็จข้อมูลอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็หลังจากทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ช่างเขาจะ reset นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง reset ลบ fault ทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็นการเคลียร์นะครับข้อมูล รหัสปัญหาที่มันบกพร่องนะครับที่มันติดมาอยู่กับตัว กล่อง อี ซี ยู แล้วที่มันจำนะครับก็ตอนนี้ทำการ แก้ไขก่อนนะครับก็คือการรีเซ็ตเนี่ยต้องทำการแก้ไขก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ยปัญหามันก็ยังคงค้างอยู่เหมือนกับเราเป็นการถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นการ แก้ไขชั่วคราวในบางกรณีมันอาจจะใช้ได้นะแต่อาจจะสักพักหนึ่งก็อาจจะมีไฟโชว์กลับมาเนื่องจากว่า อี ซี ยู ยังจำค่าอยู่อ่ะตอนนี้ก็คือเป็นสถานะปกตินะ นะครับปกติอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ที่รถนะครับ ตอนนี้ทำการสตาร์ทแล้วนะครับ ดู display หน่อยครับด้านบน หลังจากทำการซ่อมนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ ที่เราซ่อมไว้แล้วนะครับตอนนี้ก็คือรถกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับดูสถานะตัวด้านจอ display ด้านบนตอนนี้ไม่มีไฟ ไอ เอ็ม เอ Check Hybrid ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ตัว Check Hybrid System ก็ไม่มีแล้วอ่าไฟหน้าปัดนะครับ ไฟ Engine นะครับไฟ ไอ เอ็ม เอ นะครับไฟที่มันค้างอยู่ตอนนี้หายหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการวิ่งทดสอบนะครับก็แล้วก็จะหลังจากนี้ก็คือเป็นการเก็บความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถให้ลูกค้านะครับก็สำหรับใครนะครับที่ มีปัญหานะครับในส่วนของตัว Honda นะครับก็หลังจาก ทำการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะทำการทดสอบนะครับแล้วก็ ทดลองวิ่งก่อนจะส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะ Honda Civic ไม่ว่าจะเป็นตัว Jazz Civic ก็เหมือนกันนะครับหรือ Accord นะครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับตัว ไฟ ไอ เอ็ม เอ เช็ค ไอ เอ็ม เอ พวกนี้ ก็หรือไฟเช็คไฮบริดนะครับก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คกับทางอู่ไฮบริดก่อนได้นะครับเบื้องต้นเนี่ยถ้าทำที่เราหรือซ่อมที่เราเนี่ยเราไม่มีค่าตรวจเช็คนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คดูก่อนได้นะว่าเป็นที่อะไรเพราะบางอาการเนี่ยอย่างที่ผมบอกไป ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นที่ตัวแบตเสมอไปนะครับอาจจะเป็นในส่วนอุปกรณ์ที่มันใช้ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอินเวอร์เตอร์นะครับหรือความผิดปกติหรือความบกพร่องในส่วนของระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์นะครับที่มันส่งผลกระทบให้ไฟเช็คไฮบริดพวกนี้มันขึ้นเกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็ ให้ลูกค้าเนี่ยเอาเข้ามาตรวจเช็คโดยใช้เครื่องมือวิเคราะห์ที่เรามีเนี่ยอ่านรหัสปัญหาก่อนนะครับเพื่อเจาะลึกนะครับ วิเคราะห์นะครับแล้วก็แก้ไขให้ถูกจุดแล้วก็เฉพาะจุดนะครับก่อนที่จะ แก้ไขในทุกๆครั้งนะครับก็ยังไงก็ขอฝาก อู่ไฮบริดไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณ YouTube นะครับที่ ให้เราได้มีผลงานแล้วก็ลูกค้าได้รับชมนะครับก็ลูกค้าก็ตามมาจาก YouTube นะครับคันนี้ก็คือมาจาก อุดรธานีนะก็คือเป็นคันที่สองของเขานะครับก็ถือว่า อ่าซ่อมได้ตรงจุดนะครับ ก็สำหรับที่นี่นะครับเราเป็นศูนย์ซ่อมรถยนต์นำเข้าและรถยนต์ระบบไฮบริดนะฮะครบวงจรนะครับ ยังไงก็สามารถเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับ ก็ search Google ก็ได้ครับ อ่า HybridCar ประเทศไทยนะครับ ภาษาภาษาไทยเลยครับ HybridCar ตรงตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมอู้ HybridCar ขอขอบคุณครับ